สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการเขียนโปรแกรมสำหรับโมดูล Wi-Fi ESP8266 นะครับผมซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากเกี่ยวกับงานด้าน Internet of Things นะครับผม ก็คลิปนี้จะเป็นการสอนตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้นเลยสำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นศึกษาในงานเขียนโปรแกรม ESP8266 นะครับผมจะพัฒนาด้วยตัว Arduino IDE ครับผม ก่อนอื่นเรามาติดตั้งและเรามาดาวน์โหลดและติดตั้งตัว Arduino IDE ก่อนนะครับผม เริ่มต้นที่เข้าเว็บ Arduino นะครับผม arduino.cc นะครับผม เมื่อเข้ามาที่เว็บ Arduino เราก็ให้มาเลือกหัวข้อดาวน์โหลดนะครับผม เราก็จะเจอตัวซอฟต์แวร์ Arduino เวอร์ชันล่าสุดก็คือ 1.6.11 ครับผม เราก็ดูคอมพิวเตอร์ของเราว่าเป็น OS อะไรนะครับผม ในกรณีนี้ผมใช้ตัว Windows ก็จะโหลดตัว Windows Installer ครับผม ก็หรือจะดาวน์โหลด zip ไฟล์ก็ได้ แต่แนะนำเป็น Windows Installer ดีกว่านะครับผม เพราะว่าการเก็บ path ของ Library ของอะไรต่างๆเนี่ยจะไม่มีปัญหาในภายหลังนะครับผม โอเค จากนั้นก็เข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดนะครับผม ในส่วนนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะช่วยเหลือบริจาคอะไรให้เขาสักเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่เรายังไม่บริจาคนะครับ เราจะดาวน์โหลดมาใช้งานก่อน ก็แค่ดาวน์โหลดเฉยๆครับโอเคครับผมก็รอดาวน์โหลดนะครับผม ครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการคลิกติดตั้งได้เลยนะครับผม โอเค ก็กดรอการติดตั้งนะครับ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นคำว่า complete นะครับผม เราก็กดปิดได้เลย ครับผม ทีนี้ เราก็จะได้ตัวโปรแกรม Arduino IDE สำหรับพัฒนาตัวซอฟต์แวร์สำหรับตัว ESP8266 แล้วนะครับผม เราทำการเปิดตัว IDE ขึ้นมานะครับผม จากนั้นก็มาที่ไฟล์แล้วก็ Preference นะครับผม เพื่อ add board ตัว ESP8266 นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ตัวนี้เอาไว้นะครับผม มาจากตัว GitHub นะครับผม ก็สำหรับ add board ESP8266 add ในช่องนี้นะครับผม ช่องตรงนี้ครับผม แล้วก็กดโอเคไปเลย <coughs> จากนั้น เมื่อเรา add เสร็จแล้วเราก็มาทำการ add board นะครับผม ก็มาเลือกในส่วนของตัว Arduino board นะครับผม แล้วก็มาที่ Board Manager แล้วก็เดี๋ยวรอดาวน์โหลดตัวบอร์ดตัวใหม่ที่ติดตั้ง เสร็จแล้วตัวนี้มาเลือกในส่วนของ Contribute ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะเห็นตัว ESP8266 เพิ่มเข้ามานะครับผม แล้วก็มาเลือกดูเวอร์ชันปัจจุบัน แล้วก็กด install เข้าไปครับผม จากนั้นก็รอการดาวน์โหลด ตัวบอร์ดเข้ามาติดตั้งใน Arduino IDE ของเรานะครับ โอเคครับผม เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูว่าตัวบอร์ดเข้ามาที่ Tool นะครับผม บอร์ดตัว ESP8 Generic ESP826 Module เนี่ยมีการเพิ่มเข้ามาละครับผม ถ้าเรากดเลือก เราก็สามารถกดเลือกได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วเราสามารถเปิดดู example ตัว ESP8266 ก็จะมีตัวอย่างเขียนโค้ดเหมือนกับ Arduino ปกตินะครับผม ก็เลือกขึ้นมาดูได้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าการพัฒนาไม่ได้แตกต่างอะไรกับทาง Arduino เลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราจะลอง มาทำการทดสอบ compile ดูนะครับ เวลา compile เนี่ย ถ้าเราอยากจะเห็นตัว ข้อมูล ที่ compile วิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเซตที่ preference ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ถ้าอย่างนี้เรายังไม่ได้เซตก็ยังไม่เห็นนะครับ โอเค เมื่อ compile เสร็จแล้วก็จะขึ้นว่าตัวนี้ใช้ พื้นที่ไปเท่าไหร่นะครับผม ซึ่ง ก็ รวมๆออกมาแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 38% ของชิปนะครับผม ซึ่งตัว maximum เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 81 กิโลไบต์นะครับผม ซึ่งถ้าเทียบกับตัว ชิป Arduino ตัว 28 พินเนี่ย ถือว่าค่อนข้างเยอะกว่านะครับผม ก่อนอื่นเรามาเซตตรงที่ preference ก่อนนะครับผม เราก็จะมาดูว่า โอเค ตอนที่ อัปโหลดกับ compile เนี่ยครับผม เราให้มันโชว์ด้วยครับผม เราจะได้เห็น ครับผม สถานะของมัน เสร็จแล้วกดโอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองกดปิดแล้วเปิดใหม่ดู ครับผม ลองเปิดใหม่ดูอีกรอบหนึ่ง โอเค แล้วก็เลือกไฟล์ example ESP8266 เอา Blink ก่อนก็ได้ครับผม Basic Arduino ทีนี้เรากด compile ดู เราก็จะเห็น ตัว ข้อมูล ในการ compile วิ่ง ข้างล่างนะครับผม ทีนี้เราก็จะเห็น error เห็นอะไรต่างๆ ในกรณีที่มี error เกิดขึ้น นะครับ โอเค เมื่อ done compiling ก็คือเสร็จแล้ว ไม่มี error อะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะลอง ต่อบอร์ดดูนะครับ ลองเสียบเพิ่ม USB เข้ามา แล้วก็ โอเคครับผม ตอนนี้ผมลองทดสอบต่อบอร์ดเข้ามาทาง USB นะครับผม ผมก็เข้ามาเช็คในส่วนของ COM port นะครับผม ดูว่ามี COM port เชื่อมต่อเข้ามาหรือยัง ตอนนี้เชื่อมต่อเข้ามาที่ COM 3 นะครับผม แล้วบอร์ดที่เลือกเนี่ยตอนนี้เป็น Generic ESP8266 Module ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับผม ก็ เราก็ลองทำการโปรแกรมดูครับผม ครับผม ถ้าไม่ติดปัญหาอะไร ตัวโปรแกรม Flash การเขียน Flash ก็จะทำงานนะครับผม โอเคครับผม อันนี้คือการ เขียน โปรแกรมลงบนแฟลชสำเร็จนะครับผม ก็คือ complete ละ ครับผม ก็ เดี๋ยว วันนี้ การเริ่มต้นติดตั้งตัว Arduino IDE เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ ทำตัว Arduino IDE เนี่ยให้มันเป็นตัว Access Point ก็จะประมาณแบบนี้ครับผม หน้าตาก็คือเมื่อเราเปิด เบราว์เซอร์แล้วก็เกาะ Wi-Fi ของตัว ESP8266 เข้าไปเนี่ย เราก็จะสามารถไป config ให้มันเข้าไปเกาะเราเตอร์ของเราได้ โดยไม่ต้องฝังโค้ดเข้าไปในโปรแกรม ซึ่งก็จะสะดวกในการ เปลี่ยนเราเตอร์หรือว่า ไปใช้งานด้านอื่นๆนะครับผม ก็ส่วนรายละเอียดในการติดตั้งตัว Arduino IDE และก็ลิงก์ต่างๆ เดี๋ยวผม จะ เพิ่มเข้าไปในบทความนะครับผม เพื่อที่ สำหรับท่านที่เพิ่งเริ่มต้นอยากจะหัดเขียนโปรแกรม ก็สามารถเข้าไป ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในบทความ ตามลิงก์ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวพอเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ